สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ในทุกย่างก้าวของชีวิต เราต่างออกเดินทางบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยความงามและความท้าทาย บางวันท้องฟ้าอาจสดใส บางวันเมฆฝนก็อาจปกคลุม แต่ไม่ว่าเส้นทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร สิ่งหนึ่งที่เปรียบได้ดั่งรากแก้ว ที่คอยยึดเหนี่ยวให้ชีวิตเรามั่นคง ไม่หวั่นไหว นั่นคือ พลังแห่งความอดทนครับ วันนี้เราจะมาสำรวจความหมายที่ลึกซึ้งของคำว่าอดทน ในแง่มุมของธรรมะ และเรียนรู้ว่าพลังที่ซ่อนอยู่ในคำคำนี้ จะนำพาชีวิตเราก้าวข้ามผ่านทุกอุปสรรคไปได้อย่างสง่างาม และเข้มแข็งได้อย่างไร 1. ในชีวิตเราย่อมต้องเจออุปสรรคและความยากลำบาก แท้จริงแล้ว ความทุกข์ ความยากลำบาก และอุปสรรคต่างๆ นั้น เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติชีวิตที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ ลองสังเกตดูสิครับ ไม่มีใครบนโลกใบนี้ที่ไม่เคยต้องเผชิญหน้ากับปัญหา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กน้อยที่ทำให้เราหงุดหงิดในแต่ละวัน ไปจนถึงเรื่องราวใหญ่ ๆ ที่อาจพลิกผันชีวิตของเราไปตลอดกาล ปัญหาในชีวิตประจำวัน บางครั้งมันก็เป็นแค่เรื่องรถติด ฝนตกหนักผิดเวลา อินเทอร์เน็ตล่ม หรือคอมพิวเตอร์ค้างง่าย เรื่องเหล่านี้อาจดูเล็กน้อย แต่หากเราไม่อดทน ก็อาจทำให้จิตใจเราขุ่นมัวได้ทั้งวัน อุปสรรคในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นความกดดันจากหัวหน้า เพื่อนร่วมงานที่ไม่เข้าใจ ยอดขายที่ไม่เป็นไปตามเป้า หรือโปรเจกต์ที่ดูจะไร้ทางออก สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบททดสอบที่ทำให้เราต้องใช้พลังใจอย่างมาก ความท้าทายทางการเงิน การมีภาระหนี้สิน รายได้ไม่พอรายจ่าย หรือการต้องเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอน เป็นความยากลำบากที่หลายคนต้องเผชิญ และต้องใช้ความอดทนอย่างสูงในการบริหารจัดการ ปัญหาความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัว เพื่อน หรือคนรัก ความเข้าใจผิด การทะเลาะเบาะแว้ง หรือแม้แต่การจากลา ล้วนสร้างความเจ็บปวดทางใจที่ยากจะรับมือ ความเจ็บป่วยและการสูญเสีย นี่คืออุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิต การเจ็บไข้ได้ป่วยของตัวเอง หรือคนที่รัก รวมถึงการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ล้วนเป็นประสบการณ์ที่ต้องใช้พลังแห่งความอดทนอย่างมหาศาลในการเยียวยาจิตใจ การยอมรับความจริงในข้อแรกนี้เองครับที่สำคัญที่สุด การตระหนักรู้ว่าอุปสรรคและความยากลำบากเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่สิ่งผิดปกติ หรือเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นกับเรา การยอมรับไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่หมายถึงการเปิดใจที่จะเผชิญหน้ากับความจริง และมองเห็นว่าทุกปัญหาที่ผ่านเข้ามาล้วนเป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้ ได้เติบโต และได้แข็งแกร่งขึ้นในแบบที่เราอาจไม่เคยเป็นมาก่อน 2. จงฝึกความอดทนอดกลั้น ไม่ท้อถอยง่ายๆ เมื่อเรายอมรับแล้วว่าอุปสรรคเป็นของคู่กับชีวิต ก้าวต่อไปคือการฝึกฝนความอดทนอดกลั้นครับ ในทางธรรมะเราเรียกว่า ขันติ ซึ่งไม่ได้หมายถึงแค่การทนรอเฉยๆ แต่คือการดำรงสภาพจิตใจให้เข้มแข็ง มั่นคง ไม่หวั่นไหว ไม่กระเพื่อมไปตามสิ่งยั่วยุ หรือสิ่งที่ไม่เป็นที่พอใจครับ มาดูกันว่าเราจะฝึกอดทนในรูปแบบต่างๆ อย่างไรบ้าง อดทนต่อความเจ็บปวดทางกายและใจ ความเจ็บปวดทางกาย เมื่อเราไม่สบายหรือต้องเข้ารับการรักษา บางครั้งอาการเจ็บปวดทางกายก็บั่นทอนจิตใจเราอย่างมาก การที่เราเข้าใจว่าความเจ็บปวดคือสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปได้ตามเหตุปัจจัย การยอมรับความรู้สึกนั้นอย่างมีสติ ไม่ต่อต้าน ไม่ตีโพยตีพาย จะช่วยให้เราอยู่กับความเจ็บปวดได้ โดยไม่ทุกข์ทรมานใจจนเกินไปครับ เช่น การฝึกหายใจช้าๆ เมื่อปวดท้อง หรือการยอมรับสภาพร่างกายเมื่อเจ็บป่วย ความเจ็บปวดทางใจ ความเสียใจ ความผิดหวัง ความโศกเศร้า จากการจากลา หรือการอกหัก สิ่งเหล่านี้เจ็บปวดไม่แพ้ความเจ็บปวดทางกายครับ การอดทนต่อความเจ็บปวดทางใจ คือการอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกเจ็บปวดได้ แต่ไม่จมดิ่ง ไม่เก็บกด ไม่ขังตัวเองอยู่ในความเศร้า แต่ค่อยๆเยียวยาจิตใจไปทีละน้อย ให้เวลากับตัวเอง และเข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนแปลงไป อดทนต่อคำวิพากษ์วิจารณ์ โอ ในยุคสมัยนี้ที่ข้อมูลไหลเวียนรวดเร็ว คำวิพากษ์วิจารณ์มีอยู่รอบตัวเราเสมอครับ การอดทนต่อคำวิพากษ์วิจารณ์ คือการตั้งสติให้มั่นคง ไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว ถ้าเป็นคำวิพากษ์เชิงสร้างสรรค์ ให้เปิดใจรับฟัง มองว่าเป็นกระจกสะท้อนให้เราได้เห็นจุดที่ต้องปรับปรุง และพัฒนาตนเอง เหมือนดั่งเพชรที่ต้องถูกเจียระไนจึงจะเปล่งประกาย ถ้าเป็นคำวิพากษ์ที่ไม่สร้างสรรค์ หรือคำดูถูกเหยียดหยาม ให้เข้าใจธรรมชาติของจิตใจมนุษย์ ว่าบางคนก็อาจจะมีความสุขกับการวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น เราไม่จำเป็นต้องนำคำเหล่านั้นมาบั่นทอนกำลังใจ หรือทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ไปกับมันครับ การไม่โต้ตอบด้วยโทสะคือการปกป้องใจของเราเองจากความขุ่นมัว อดทนต่อความอยากกิเลส ความอยากเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นความอยากได้ อยากมี อยากเป็น ความอยากกิน อยากเที่ยว อยากสนุกสนาน หรือแม้แต่ความอยากที่จะได้รับคำชื่นชม การอดทนต่อความอยากคือการรู้จักยับยั้งชั่งใจครับ ไม่ปล่อยให้กิเลสครอบงำจนนำไปสู่การกระทำที่ไม่ถูกต้องหรือไม่เหมาะสม การฝึกสติอยู่เสมอจะช่วยให้เราทันต่อความอยากที่ผุดขึ้นมาในใจ เราจะเห็นมันเหมือนเป็นเพียงความคิด ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องทำตามทุกครั้งไป การระลึกรู้ว่าอะไรควร อะไรไม่ควร จะนำพาชีวิตเราไปในทางที่ถูกที่ควร อดทนรอคอยในสิ่งที่ถูกต้อง ความสำเร็จที่ดีงามมักจะไม่ได้มาในชั่วข้ามคืนครับ มันต้องอาศัย เวลา ความเพียร และความอดทนในการบ่มเพาะ การอดทนรอคอยในสิ่งที่ถูกต้อง หมายถึงไม่รีบร้อน ไม่ฉวยโอกาสในทางที่ผิด หรือไม่ย่อท้อเมื่อต้องใช้เวลานานกว่าที่คิด เช่นเดียวกับการปลูกต้นไม้ครับ เราต้องรดน้ำ พรวนดิน ดูแลเอาใจใส่ทุกวัน อดทนรอคอย ให้มันค่อยๆเติบโต งอกงาม การที่เราเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อ แต่ยังคงลงมือทำอย่างสม่ำเสมอในสิ่งที่ถูกต้อง จะนำพาเราไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีงามได้ในที่สุดครับ พลังของความอดทนจะนำพาเราก้าวข้ามทุกปัญหาไปได้อย่างเข้มแข็ง เมื่อเราฝึกฝนความอดทนได้อย่างแท้จริงแล้ว เราจะพบว่านี่ไม่ใช่แค่การทนทาน แต่คือพลังอันมหาศาลที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเราเองครับ พลังนี้จะนำพาเราก้าวข้ามทุกปัญหาไปได้อย่างมั่นคงและสง่างาม ความอดทนเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่หยั่งรากลึก ลองจินตนาการถึงต้นไม้ใหญ่ที่ยืนตระหง่านอยู่กลางแจ้งครับ ไม่ว่าลมพายุจะโหมกระหน่ำแรงเพียงใด สายฝนจะเทกระหน่ำลงมามากแค่ไหน ต้นไม้ต้นนั้นก็ยังคงยืนหยัดอยู่ได้ ไม่โค่นล้มง่ายๆ เหตุผลก็เพราะมันมีรากแก้วที่หยั่งลึกลงไปในผืนดินอย่างมั่นคงฉันใด ความอดทนก็เปรียบเสมือนรากแก้วของจิตใจเราฉันนั้นครับ ยิ่งเราฝึกฝนความอดทนมากเท่าไหร่ รากแก้วแห่งจิตใจเราก็จะยิ่งหยั่งลึกลงไปในความสงบและความมั่นคงมากเท่านั้น เมื่อมีอุปสรรคเข้ามา เราก็จะยืนหยัดอยู่ได้ ไม่หวั่นไหว ไม่ล้มง่ายๆ ความอดทนสร้างความเข้มแข็งภายใน เสริมสร้างสติและปัญญา เมื่อเราอดทน เราจะมีเวลาหยุดคิด ไม่ใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาที่เข้ามากระทบ เราจะมีสติในการพิจารณาสิ่งต่างๆ อย่างรอบด้าน ทำให้เกิดปัญญาในการแก้ไขปัญหาได้อย่างชาญฉลาด ไม่ว่าปัญหาจะซับซ้อนแค่ไหน เราก็จะมีทางออก สร้างความสงบในใจ เมื่อจิตใจไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งกระทบ ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะวุ่นวายเพียงใด จิตใจของเราก็จะยังคงสงบและมั่นคงอยู่ได้ ดุจดั่งน้ำที่นิ่งใส ไม่กระเพื่อมเมื่อมีลมพัดผ่าน เป็นภูมิคุ้มกันชีวิต ความอดทนช่วยสร้างเกราะป้องกันให้จิตใจเราไม่เปราะบาง เมื่อเจอเรื่องร้ายๆ หรือความผิดหวัง เราจะไม่ท้อแท้สิ้นหวังง่ายๆ เราจะลุกขึ้นยืนใหม่ได้เสมอ และเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นเพื่อก้าวต่อไป ความอดทนสร้างโอกาสและความสำเร็จ ความอดทนในการเรียนรู้และฝึกฝน การที่เรามุ่งมั่นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ฝึกฝนทักษะอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหน ย่อมนำไปสู่ความเชี่ยวชาญ และในที่สุดก็จะสร้างโอกาสใหม่ๆ ในชีวิตให้เราได้อย่างแน่นอน ความอดทนในการทำงาน ความมุ่งมั่น อดทน และไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคในหน้าที่การงาน ย่อมนำไปสู่ความก้าวหน้า ความสำเร็จ และความไว้วางใจจากผู้ร่วมงาน ความอดทนในการแก้ไขปัญหา บางปัญหาอาจต้องใช้เวลา ความพยายาม และการลองผิดลองถูกซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่หากเราอดทนและไม่ยอมแพ้ เราก็จะค้นพบทางออกที่ดีที่สุดครับ ตัวอย่างจากพระพุทธศาสนาและชีวิตจริง เราคงเคยได้ยินเรื่องราวของพระพุทธเจ้าครับ ก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบำเพ็ญเพียรและอดทนอย่างยิ่งยวดต่อทุกข์ทรมานทางกายและใจ ทั้งการอดอาหาร การเผชิญหน้ากับมารประจน และความสงสัยในหนทาง การที่พระองค์ทรงมีขันติธรรมอย่างสูงสุดทำให้ทรงสามารถเอาชนะกิเลสและตรัสรู้ธรรมได้ในที่สุดครับ หรือแม้แต่ในชีวิตปัจจุบันของเราเองครับ บุคคลที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา นักวิทยาศาสตร์ หรือผู้ประกอบการ ผู้เขาทุกคนล้วนผ่านการอดทน ต่อความยากลำบาก ความล้มเหลว คำวิจารณ์ และการรอคอยมาแล้วทั้งสิ้น ความอดทนไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการยืนหยัดอย่างมีสติ เพื่อหาทางออกที่ดีที่สุด และรอคอยผลลัพธ์อันงดงาม ความอดทนไม่ใช่การเราต้องนิ่งเฉย หรือยอมรับทุกสิ่งโดยไม่ทำอะไรนะครับ แต่คือการเรายืนหยัดอย่างมีสติ ไม่หวั่นไหวไปกับอารมณ์ชั่ววูบ เพื่อให้เรามีพลังกาย พลังใจ มากพอที่จะคิดวิเคราะห์ หาทางแก้ไข และก้าวผ่านทุกปัญหาไปได้อย่างแท้จริง 4. การฝึกฝนความอดทน เมื่อเราเห็นแล้วว่าความอดทนคือพลังอันยิ่งใหญ่ เราจะเริ่มต้นฝึกฝนสิ่งนี้ได้อย่างไรบ้าง ไม่ต้องกังวลครับ การฝึกฝนความอดทนสามารถเริ่มต้นได้จากสิ่งเล็กๆ ในชีวิตประจำวันของเรานี่เองครับ 1. เริ่มต้นจากสิ่งเล็กน้อยในชีวิตประจำวัน ลองฝึกอดทนรอคิวที่ยาวเหยียดในร้านค้า หรืออดทนกับการจราจรที่ติดขัด แทนที่จะหงุดหงิด ลองหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ สังเกตสิ่งรอบตัว หรือฟังเพลงที่ชอบ ฝึกอดทนกับการออกกำลังกาย แม้จะเหนื่อยล้า แต่ลองฝืนอีกนิด อีกหน่อย แล้วคุณจะภูมิใจในตัวเองเมื่อทำได้ตามเป้าหมาย ฝึกอดทนกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ บางครั้งการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ อาจจะยากและน่าเบื่อ แต่หากเราอดทนและพากเพียรไปเรื่อยๆ ทักษะนั้นก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของเราในที่สุด 2. ฝึกสติและรู้เท่าทันอารมณ์ เมื่อใดก็ตามที่รู้สึกหงุดหงิด ท้อแท้ หรืออยากจะยอมแพ้ ให้ลองหยุดนิ่งและสังเกตอารมณ์เหล่านั้นครับ รับรู้ว่ามันเกิดขึ้น แต่ไม่ตัดสิน ไม่จมดิ่งไปกับมัน การที่เราเห็นอารมณ์ของเราเอง จะช่วยให้เราไม่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์เหล่านั้นได้ง่ายขึ้น 3. ตั้งเป้าหมายที่เป็นไปได้และค่อยๆ เพิ่มระดับ อย่าเพิ่งตั้งเป้าหมายการอดทนที่ยิ่งใหญ่เกินไปในคราวเดียวครับ ลองเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้จริง เมื่อทำสำเร็จแล้วค่อยๆ เพิ่มระดับความท้าทายขึ้นไปเรื่อยๆ เหมือนกับการสร้างกล้ามเนื้อที่ต้องค่อยๆ เพิ่มน้ำหนักและจำนวนครั้ง 4. มองหาแรงบันดาลใจ มองหาเรื่องราวของบุคคลที่ประสบความสำเร็จด้วยความอดทนครับ ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัว หรือบุคคลที่สร้างแรงบันดาลใจจากหนังสือหรือสื่อต่างๆ เรื่องราวเหล่านั้นจะช่วยจุดประกายและเติมพลังให้เราไม่ย่อท้อ 5. ให้กำลังใจตัวเองอยู่เสมอ อย่าลืมที่จะชื่นชมและให้กำลังใจตัวเองเมื่อผ่านเรื่องยากๆมาได้ครับ เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองว่าคุณมีความสามารถที่จะก้าวข้ามทุกอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอน เพราะทุกคนมีพลังแห่งความอดทนซ่อนอยู่ในตัว สุดท้ายนี้ ขอเชิญชวนทุกท่าน ตระหนักไว้เสมอว่า ความอดทนไม่ใช่ความอ่อนแอ หรือการยอมจำนนต่อโชคชะตาครับ แต่ความอดทนคือพลังแห่งความเข้มแข็งภายใน ที่จะช่วยให้เรายืนหยัดอยู่ได้ท่ามกลางพายุชีวิต คือปัญญาที่จะพาเราค้นพบทางออกในทุกปัญหา คือความสงบที่จะทำให้จิตใจเราไม่หวั่นไหว และคือกุญแจสำคัญที่จะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่แท้จริงในชีวิต ขอเชิญชวนทุกท่านลองฝึกฝนพลังแห่งความอดทนในแบบของคุณเองดูนะครับ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตของคุณจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง สง่างาม และมีความสุขอย่างแท้จริง ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ทุกท่านมีพลังกาย พลังใจที่เข้มแข็ง สามารถก้าวผ่านทุกอุปสรรคได้อย่างสงบ และประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนา ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องชีวิตคิดบวก เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ทุกวันครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ